กันบ้างหรือเปล่าเบื่อหรือยังเจ๊เบื่อไหมครับ ไม่เบื่อไม่เบื่อจะตามไปแอบทุกงานเชียวถ้าไม่เบื่อกันนะครับผมนะ
ได้เลยได้เลย
วันนี้ ว่าจะ
ทำไมทำไม
แอบไปสะดุดตาชุดนางรำน้องโบเหลือเกินนะครับ
ยังไงสิ
มันเกินจะห้ามใจที่ไม่ให้เซลไม่ได้จริงๆนะครับผมนะมันชัดเจนจะสะท้อนแสงเลยแหม
ทำไมทำไมทำไม สวยงามครับผม
นี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าในธีมอะไรนะโจพอจะรู้ธีมไหม
ให้พูดจริงไหม
อาจารย์นาฏบอกธีมแมลงทับแกบ้าหรือเปล่าแมลงทับที่ไหนมีสีชมพูวันเย็นด้วยไม่ใช่นะแม่โอเคนะครับผมนะ เก้าอี้ ครบถ้วนไหมครับ เวทีกลางอีกหนึ่งตัวนะครับขอเวทีกลางอีกหนึ่งตัวผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะมานู่นแล้วมานู่นแล้วมานู่นแล้ว นะครับผมอย่างที่บอกกันไว้ว่าค่ำคืนนี้นะครับ เราใช้สิทธิ์ของท่านเจ้าภาพใจดีที่ได้จัดงานเพื่อเป็นการแก้บนเดี๋ยวหลังจากขั้นตอนของแก้บนผ่านพ้นครบถ้วนแล้วก็เราจะได้ขึ้นมาทักทายร่วมสนุกสนานด้วยกันด้านบน ฝากให้ความร่วมมือกับคณะท่านเจ้าภาพด้วยในเมื่อท่านเนี่ยจัดหารำวงให้เราได้สนุกสนานโดยที่เราไม่ต้องซื้อบัตรไม่ต้องซื้อตั๋วแล้วนะครับผมฉะนั้นแล้วอาจจะมีกติกาอาจจะมีข้อ บังคับต่างๆตามที่ทางเจ้าภาพได้ฝากกองเชียร์มายังไงแฟนๆก็ให้ความร่วมมืออาจจะมีรอบพิเศษในค่ำคืนหนึ่งอาจจะมีรอบพิเศษสัก2 รอบ 3 รอบอาจจะเป็นรอบของครอบครัวของท่านเจ้าภาพนะครับพี่น้องท้องที่หรือใดๆก็ตามแต่ที่ทางเจ้าภาพ
ครับ
กำหนดขึ้นมาเราก็ให้ความร่วมมือเป็นผู้ชมที่ดีกันไปสักรอบหนึ่งนะครับรอบไหนเจ้าภาพใจดีเราก็สนุกสนานกันได้ยาวๆทางค่ำคืนอยู่แล้วนะครับผมนะ พยายามชวนคุยพยายามชวนคุย โอเคนะครับครบถ้วนนะครบถ้วน โอเคครับตอนนี้สาวๆนางรำได้เก้าอี้ครบถ้วนแล้วด้านบนเวทีนะครับผมและในช่วงเวลาต่อจากนี้พร้อมแล้วที่จะเชื้อเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของการเพลงเปิดฟอร์ทำการแสดงนะครับเรากองเชียร์รำวงแจสมินแบนด์ ร่วมด้วยการร่ายรำ